อืมเนี่ย your F C ask how old are you?
ฉันอายุยี่สิบสองนะคะ
ยี่สิบสองปี how tall are you?
เอ่อเอ่อ
ถามผิด
백칠십 센티미터입니다. ฉันสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
อืม
ฉันสูงลงจากสิบเซนติเมตร
We are same. เนี่ยคืออ่ะ every everyone watching you and thinking ว่าแบบ you แบบแบบ don't call แบบจริงๆ well you very
อ่า yes ใช่ใช่
สูงมากอ่ะ เออโหเก่ง สูงจริงเก่ง
ส่งเก่งเก่ง
ฮะ
ส่งเก่งเก่ง
อ่า
ส่งเก่งเก่ง what do you mean?
No.
อ่ะอ่ะ
You เห็นเนี่ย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  only eye อ่ะ ดูดิดูตาเลยตาแบบเป๊วเป๊ว อืม สูงมากสูงมากสูงมาก
อืม
อืม เพื่อนเพื่อน say ว่า you แบบ same small small body จริงๆ you very tall.
อืม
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 You model เย่ in Korea you เป็นโมเดลเย่
อ่า no.
แล้วเป็นอะไร in Korea?
Actress, actor.
ไอ้ยา
อ่า
Action.
Actor.
ไม่ three two one action.
ชาลี
อะไร No no จริงๆซีเรียสมามาที่ที่เอ่อ you เป็น same my sister you น้องสาวเย่ you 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 น้องสาวชาลี my brother โอเค
อ่า
เออ only speak ไทยนะ
อืม
อ่ามาพี่หน้าดู set action.
ชาลี
เธอเป็นอะไรของเธอ วันนี้เธอกินอะไร ครับ
No, no actor, no actor, no actor.
ไม่เอาไม่เอาเร็ว three two one action ปึ้ง
ปิกกี้ปิกกี้
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ปิกกี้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  Everyone listen.